ลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่4กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่10กรกฎาคมเป็นสัปดาห์ที่นะครับดาวมฤตยูย้ายราศีพอดีนะครับย้ายในวันที่7กรกฎาคมแล้วก็ย้ายไปเล็งกับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่มีรอบวงโคจรที่ยาวนานมากนะครับถึง7ปี นะครับก็จะบอกกับชาวลัคนาราศี พิจิกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวเจ้าตัวของคุณได้ย้ายไปเป็นเกษตราธิบดี นะครับแต่ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนอริ นะครับแต่ก็ได้เกษตราธิบดีส่วนดาวอีก2ดวงนะครับที่อยู่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนั่นก็คือดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับซึ่งก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ ส่วนอีกดาวหนึ่ง ที่ถือว่าส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างมากนั่นก็คือดาวพฤหัส ที่ยังตีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิกส่งผลดีในเรื่องของการเงินและการงาน อธิบายความมาถึงตรงนี้จะบอกว่าสัปดาห์หน้านะครับเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะต้องจัดการต้องทำอะไรหลายอย่างมากๆเลยในเรื่องของการงาน เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นการจัดการที่อยู่บนพื้นฐานที่คุณต้องมีการติดต่อนะครับ ในหลายๆส่วนนะครับอาจจะเป็นงานที่ต้องติดต่อกับคนจำนวนมากหรือต้องเป็นการที่คุณจะต้องติดต่องานจากทางไกลก็เป็นไปได้เพราะดาวอาทิตย์นั้นไปเป็นราชาโชคนะครับแต่ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกไปอยู่กับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยเหตุนี้กระมังครับซินแสหมิงถึงบอกกับทุกท่านว่า คุณมีโอกาสที่จะติดต่องานมากเลยในสัปดาห์หน้าแต่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศและทางไกลถึงจะประสบความสำเร็จดี แต่ถ้าเกิดใครติดต่องานอยู่ภายในนะครับไม่ได้ติดต่องานทางไกลไม่ได้ติดต่องานต่างประเทศ มักจะต้องแก้ไขอุปสรรคจุกจิกจุกจิกทั้งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ดีครับดาวอังคารเจ้าตัวคุณที่ย้ายไปร่วมกับราหูแล้วอยู่ในเรือนอารินั้น ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะครับคุณจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นหงุดหงิดง่ายหรือมีอะไรเข้ามาทำให้เราเองนั้น หัวเสียไม่พอใจได้ง่ายๆเหมือนกันในสัปดาห์หน้านี้ นะครับวันจันทร์และวันอังคารนะครับเป็นวัน2วันที่ติดต่อเรื่องของงานมากเป็นงานแห่งการต่อรองหรือว่าต้องทำหรือต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างในวันจันทร์และวันอังคาร วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นะครับเป็น3วันที่ดีมากพุธพฤหัสศุกร์เป็น3วันแห่งความสำเร็จติดต่ออะไรก็สำเร็จได้ผล นะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือหรือจะมีข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ วันเสาร์นั้นเป็นวันที่ชิลๆสบายๆนะครับไม่มีอะไรมากมายหรืออาจจะเป็นวันที่คุณจะได้เดินทางไปทำบุญที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้ วันอาทิตย์ก็แฮปปี้สบายๆและก็มีความสุขในเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัวด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นอย่างที่ผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้วว่าดาวการเงินโคจรไปตำแหน่งที่เรียกว่าตรีโกณร่วมธาตุน้ำคุณยังมีเงินทองใช้อยู่สบายๆครับแต่อาจจะต้องมีการลงทุนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะไปในทางที่ดี นะครับซึ่งดูจากรอบวงโคจรของดาวแล้วมันเหมือนกับสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการที่คุณต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของงานแต่แนวโน้มข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็อธิบายความต่อไปอีกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะครับด้วยโครงสร้างของดาวทั้งหมดตรงนี้นะครับดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาของคุณดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาของคุณ แฟนหรือคนรักหรือเพศตรงข้ามจะมีบทบาทที่สำคัญในเรื่องของงานของคุณอย่างมากทีเดียวพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของงานแต่ก็จะไปได้ในทิศทางที่ดีที่น่าพึงพอใจนะครับ จะติงและเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกไว้สักนิดหนึ่ง ดาวอังคารดาวราหูและดาวอาทิตย์ทำมุมปลายหอกกับลัคนานะครับขับรถขับราในสัปดาห์หน้าในวีคหน้าขอให้ระมัดระวังนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ขอให้เลี่ยงในการที่จะเดินทางไปไหนไกลๆนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศี พิจิกทุกท่านโชคดีไปก่อนครับสวัสดีครับ
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666